สวัสดีค่ะ นี่บรรยากาศเดิมๆ วันนี้พามาดูแลผักชีค่ะ ผักชีที่เพิ่งงอก ผักชีที่เพาะแล้วเพิ่งมีใบแท้เอ่อใบจริง หรือบางต้นกำลังออกใบแท้ค่ะ แล้วมันจะเป็นแบบต้นมันยืดๆนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผักชีกลางแจ้งนะคะ เห็นไหมนี่ตรงนี้นิ้วชี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ผักชีอยู่นี่ค่ะ ผักชี ฝั่งนี้ก็ผักชี เนี่ยต้นมันได้ยืดแม่บ้านสันนิษฐานว่าเอ่อ ลงเมล็ดตื้นเกินไปค่ะ เพราะว่า แม่บ้านเอ่อ คิดว่าตัวเองหยิบ เมล็ดของ แรดิชค่ะ เพราะว่ากระถางนี้จะชอบมา เอ่อชอบมาปลูกแรดิชเนาะ นี่ค่ะ คิดว่ามันเป็นแรดิชเอามาหยอดเมล็ดที่ไหนได้มันเป็นผักชี นี่ค่ะ เทคนิคก็คือวิธีดูแลก็คือ ตัวนี้เป็น ปุ๋ยคอกผสมกับดินนะคะหนึ่งต่อหนึ่งแม่บ้านจะเอามาโรยแบบนี้ค่ะ โรยโรยแบบนี้เลย โรยให้ ต้นผักชี นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ฝั่งโน้นด้วย ฝั่งนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวโรยข้างๆก่อน แล้วก็ค่อยเอา นิ้วมือ นี่ นี่ค่ะ โรยปิด ปุ๋ยคอกผสมกับดินหนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมต้นมันยืดๆเนาะ เดี๋ยวไปดูในกระถางกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ในกระถางก็เป็นเหมือนกัน เห็นไหมคะ ต้นมันยืดๆยาวๆ ดูต้นนี้ดิยืดยาวเลยเนาะ ทั้งที่มันอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ แม่บ้านเอาไว้ในมุ้งกันแมลง จริงๆมันไม่มีแมลงหรอกค่ะ แต่เอาไว้ในมุ้งกันแมลงนี่ แบบนี้ โล่งแบบนี้ค่ะ <laughs> แต่มันก็ยังยืดเนาะ ยืดอยู่ต้นสองต้น บางต้นมันก็พอดี นี่ค่ะ บางต้นมันกำลังออกใบแท้มา นี่ นี่ค่ะ วิธี ที่จะช่วยไม่ให้มัน อุ้ย ล้มหัก เหมือนเราลงเมล็ดไม่ลึกพอค่ะ เนาะ ถ้าเราลงเมล็ดลึกมันก็อาจจะไม่งอก แต่พอถ้าเราลงเมล็ดตื้น เราก็อาจจะต้องมาดูแลแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่บ้านทำแบบนี้แหละ ถ้าเห็นมันจะยืดก็เอาดินผสมปุ๋ยหนึ่งต่อหนึ่ง ค่อยๆมาเติมนะคะ อย่าเพิ่งเติมทีเดียวเยอะนะ นี่เสร็จแล้วก็รดน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามอัปเดตให้ดูค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ที่แม่บ้านเอาเอาดินมาโรยกลบค่ะ ดินผสมปุ๋ยนะคะโรยกลบ ตรงนี้มีสามต้นอีกเนาะ จริงๆมันมีประมาณหกต้นค่ะเน่าไปบ้างเพราะว่าเอาดินโรยกลบช้ามันก็เลยเหมือนรากมันไม่มีที่ยึดเกาะค่ะ อันนี้คือความสังเกตส่วนตัวนะคะนะแล้วแต่ใครสังเกตได้เนาะ เสร็จแล้วแม่บ้านก็เอานี่ค่ะดินผสมปุ๋ยโรยกลบค่ะมันก็เลย มันก็เลยดูดูแบบว่าดีขึ้นมาหน่อย จากที่มันแบบยืดยืดนี่ค่ะเหมือนกันยืดกับที่เหมือนที่ให้ดูต้นต้นคลิปค่ะ แล้วก็มาอัปเดต ต้นผักชีนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิป ดูแลผักชีให้ต้นใหญ่ กอใหญ่นี่ ต้นนั้นแหละ ที่ถอนให้ดูค่ะ ตอนนี้ยาวสูงไม่ใช่ยาวเดี๋ยวเนาะสูงมากเลยนี่ กำลังจะออกดอก สะท้อนแสงนิดนึงนะคะเห็นไหม ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ นี่ ตัวนี้แม่บ้านหักไปกินหักยอดไปกินเลยค่ะหักไปมันก็เลยไม่ออกดอกเนาะไม่อยากให้ออกดอกให้ออกดอกแค่ชุดนั้นนะคะ ก็มาดู ในนี้มี watercress และก็มีหนอน เดี๋ยวจะต้องดึงพวกนี้ออกค่ะให้มันโล่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มะนาวมะนาวก็ติดดอกค่ะ นี่ ทำไมมันไม่ชัด นี่ค่ะมะนาวก็ติดดอก เดี๋ยวจะดึงพวกนี้ออก นี่ค่ะ watercress มีเยอะ เสร็จแล้วก็มาดูสองกระถางนี้ค่ะที่อยู่ในโรงเรือนยืดแบบนี้เลย ยืดแบบนี้เลยค่ะกำลังจะออกใบแท้แม่บ้านก็จะทำเหมือนกันดินผสมปุ๋ย เดี๋ยวอันนี้เอาถุงมือดีกว่าโรยๆบางๆมาโรยสักสองครั้งนะคะสัก ค่อยๆดูค่ะ อีกอีกอีกเอ่อ สี่ห้าวันมาโรยทีหนึ่งตัวนี้มันต้องย้ายกระถางแล้วแหละ แต่ยังไม่มีที่ปลูก สามสี่วันสี่ห้าวันมาโรย ให้แบบนี้ นี่ค่ะ ดูแลผักชีในที่เล็กๆต้นผักชีมันเหมือนยืดๆเนาะ ถ้าเลี้ยงไว้มันก็อาจจะหักล้มแล้วก็เน่า ตายนี่เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ เขย่าเขย่านิดนึง ชุดนี้อยู่ในโรงเรือนนะคะ แม่บ้านเพาะเพาะผักชีเรื่อยค่ะ ปลูกนิดนิดหน่อยหน่อยปลูกทีละน้อยแต่ปลูกบ่อยค่ะจะได้มีกินตลอด นะสโลแกนปลูกผักกินเอง ปลูกปลูกน้อยปลูกบ่อยค่ะปลูกให้ต่อเนื่อง เห็นว่ามันจะมีหลายชุดค่ะ เนาะนี่ นี่เหมือนกันรดน้ำนะคะ มาส่องหอยทากจะเห็นกันไหมนี่ นี่ผักชีอร่อยไหม <laughs> พามาส่องตอนกลางคืนนะคะ สามตัวอยู่ในนี้ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ ต้องคอยจับออกนะคะ ไม่งั้นก็กินเรียบนี่ กินเรียบ กินเรียบ <laughs> นี่ มาดูผักชีค่ะที่ พา เอาปุ๋ยเอาดินมาโรยนะคะนี่ค่ะ ไม่ล้มหักนะ มันก็ นี่ค่ะ อยู่ดีอยู่ค่ะเนาะนี่ นี่อีกต้นนึง นี่ค่ะ ก็ใช้ได้อู้ยมะเขือเทศงอกขึ้นมา ไม่รู้อะไร ไม่รู้สายพันธุ์ น่าจะเป็นเชอรี่ เดี๋ยวต้องย้ายออก นี่ค่ะนะผักชีอุ้ย ใบหอมมาบัง นี่ที่เอาดินมาโรยกลบนะคะ ถ้าไม่มี ไม่มีดินก็เอามือมาบีบบีบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมนี่ เริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ ต้นไม่ยืดไม่ยืดแล้ว มีดินยึดเกาะนะคะ แล้วก็ต้นไม่ล้มไม่หักเนาะ นะคะ ในกระถาง เดี๋ยวอัปเดตนะคะ นะ อุ๊บ <laughs> เอากล้องเข้านะคะ คนอยู่ข้างนอกนี่ค่ะ ในกระถางก็ ไม่ล้มหักค่ะ ไม่ยืดแล้ว นี่แล้วก็มาปลูกกันค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนที่มันเริ่มมีใบเลี้ยงสองใบมันยังไม่ออกใบแท้เนาะ ต้นมันจะยาวๆแบบนี้แม่บ้านก็เอาดินผสมปุ๋ยมาโรยบางๆค่ะ หอยทาก เนาะ นี่ค่ะ หอยทาก ลงไปสามตัว ต้องมาจับหอยออก ทีนี้จะพามาปลูกตรงนี้ค่ะ ปลูกลงดินบ้าง ข้างๆก็จะเป็นคะน้าเหมือนโดน โอ้ยจะรอดไหมล่ะ เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถอยก่อน นี่นะคะ ดินตรงนี้ค่ะ นิดเดียวตรงนี้ ข้างเอ่อบีทรูท บีทรูทเดี๋ยวจะ เอ่อ เอาใบไปกินนะคะ เนี่ยถั่วลันเตา หวานก็เดี๋ยวจะโละแล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ จะโละแล้วค่ะ มันเริ่มเหลืองขึ้นแล้ว หมดหมดรุ่นแล้วค่ะ มีแบบนี้ ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่มาก ก็เดี๋ยวจะต้องถอนออกนะ เอาเอาต้นไปทำปุ๋ย เอาดินไปปลูกผักอย่างอื่น เนาะ นี่เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ ปุ๋ยคอก แล้วก็โรยปุ๋ยคอกอัดเม็ดไป ปุ๋ยคอกน่าจะประมาณเอ่อสามกรัมนะคะ ก็จะใส่ข้างบนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกก็คลุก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 กัน เสร็จแล้วก็โรยไปเลย นะคะ เอาเสียมมาพรวนดิน ลึกเท่าที่ลึกได้ สิบเซน ลงไป เนาะ นี่ค่ะ ทีนี้ผักชีนะคะ ถ้าเพาะรวมกันแบบนี้ แม่บ้านเพาะรวมกันเนาะ เอ่อ ก็ไม่ยากค่ะ ใส่ดินแล้วก็โรยผักชี นะ ใส่ดิน อ่า ใส่ดินในกระถางเล็กนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอา เอาเมล็ดผักชีโรยๆนะคะ แล้วก็ใส่ดินให้ ให้ลึกหน่อย เอ่อ นิ้วมือเราจะมีเส้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็สัก ครึ่งหนึ่ง หนึ่งครึ่งนะคะ ใส่ดิน ใส่เมล็ด แล้วก็โรยดินกลบให้สักลึกสักประมาณนี้ค่ะ เนาะ ให้หนาสักประมาณ ข้อครึ่งค่ะ ข้อนิ้วมือครึ่ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำหลุมไว้เลยนะคะ ทีนี้ นี่ อ่า เดี๋ยวมาแยกต้นนี้ดีกว่า ทำไว้สี่หลุมค่ะ ที่ไม่มี ก็วิธีการแยกนะคะ จะเอาช้อนตักเลย ช้อนตักงัดขึ้นมาเลยค่ะ ต้นมันอาจจะพันพันกันก็เบาๆมือนะคะ แล้วก็ลงแบบนี้เลย เดี๋ยวตักก่อนนะ ตักให้ลึกเลยนะคะ ให้มันได้รากมาค่ะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางเลยค่ะ วางเบาๆเลย อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้น่าจะลงทั้งกระถาง นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม ปลูกง่ายๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว จริงๆ ถ้าใครมีที่ก็ทำที่แล้วก็ลงเมล็ดเลยเนาะ ง่ายๆ เหมือนในกระถางค่ะ และไม่ต้องย้าย แต่ถ้าใครปลูกเพาะ แบบเพาะเมล็ดก่อนค่ะ ก็มาย้ายแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ทีนี้เราก็เอาแค่ดินข้างๆมา นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วก็รดน้ำ กอนี้เยอะเนาะ ไม่เป็นไร รดน้ำ นี่ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาจับหอยทาก <laughs> ออก นี่ค่ะ ง่ายๆ แล้วก็รดน้ำค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวคอยมารดน้ำสม่ำเสมอนะคะ หน้าร้อนแนะนำพรางด้วยสแลนก่อนนะคะ แม่บ้านปลูกในหน้าหนาวก็จะปล่อยไว้แบบนี้ค่ะ นะ หน้าร้อนก็พราง พรางสแลน ถ้าเป็นที่โล่งแจ้งก็พรางสแลนเลยทั้งวันค่ะ แต่ถ้าเป็นที่ที่ได้รับแดดเช้าอย่างเดียวก็ ไม่มีปัญหาประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะคะ ก็ได้แล้ว เนาะ นี่ค่ะ ค่ะก็ พามาอัปเดตผักชีค่ะ นี่ที่พาดูแลไปตั้งแต่เล็กๆ นี่ค่ะ ที่ว่าต้นมันยืดๆสูงๆค่ะ นี่โตเท่านี้แล้วค่ะ ไม่ได้มาอัปเดตเนาะก่อนหน้านี้นะ นี่ค่ะ สวยๆเลย ฝั่งนี้เนาะ ประมาณสองสามต้นนะคะ ที่มีอยู่ก่อนนี้ นี่ค่ะ ก็โตแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องถอนค่ะ เพราะว่าอยู่ในกระถาง กระถางแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ที่ ปลูกเอ่อ radish บ่อยๆ ตัวนี้ผิดพลาดเอาเมล็ด มาลง คิดว่าเป็นเมล็ด radish ค่ะ เป็นผักชีซะงั้น แล้วก็มาดูทางนี้ค่ะ ผักเอ่อที่อยู่ในกระถางนะคะ สามต้นนะคะ นี่ก็ต้นโตเหมือนกัน ใบหยิกๆแบบนี้ไม่ทราบสาเหตุค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดินมันแห้งค่ะ ตั้งแต่เล็กๆเนาะมันก็ยังหยิกอยู่ นี่ค่ะ นี่แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องได้เก็บกินนะคะ สามต้นในกระถางนี้เนาะ แล้วก็มาดูทางนี้ค่ะ ตัวนี้ที่ หลายๆต้นรวมกันค่ะ ที่แม่บ้าน ตอนเล็กๆเลี้ยงไว้ในมุ้งกันแมลงค่ะ อะไรครับลูก อย่าเอาเข้าปาก เอาปืนมาปืนฉีดน้ำมาให้บอกว่าไม่อยากได้แล้ว นี่ค่ะ มันเหลืองเหลืองแม่บ้านเอาปุ๋ยเพิ่งเอาปุ๋ยมาโรยค่ะ นี่ ที่เห็นนี่คือปุ๋ย
Mommy, what is your gun?
ครับ
What's the gun?
อันนี้
Gun in there.
เออ ไปแล้วลูกปะไปเล่นปะ
There.
นี่ค่ะ ปลูกรวมกันเยอะๆ ก็ได้ต้นเท่านี้ค่ะ เอาปุ๋ยมาโรย ถ้ายังไม่เก็บก็เอาปุ๋ยมาโรยให้นะคะ มันจะได้ไม่เหลือง นี่ก็ออกเหลืองๆเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็มาดู เดี๋ยวมาดูทางนี้กันด้วย ที่พาปลูกลงดินค่ะ ที่พาปลูกตรงนี้เลยนี่ ก่อนหน้านี้มีบีทรูทต้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ แม่บ้านว่ามันไม่โตเพราะว่ามันมีบีทรูทต้นใหญ่อยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ย้ายเอา silver beet มาไว้ค่ะ แม่บ้านถอนบีทรูทออกแล้วมันก็โตเลยค่ะ <laughs> คิดไปเอง คิดไปเองว่ามันต้นบีทรูทมันแย่งสารอาหารค่ะ อุ้ยเด็กน้อยเอามาเอาดิเอาน้ำมาฉีด
Happy.
เด็กน้อยเอาน้ำปืนฉีดน้ำมาฉีดนี่เห็นไหมที่เห็นเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าแม่บ้านนี้เพาะ เพาะเรื่อยๆค่ะ เนี่ยแต่ เพาะเอ่อผักชีนะคะ ต่อเนื่องค่ะเรื่อยๆนี่พอต้นมันโต ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะเพาะอีกแล้วค่ะ เนาะกินคนเดียวปลูกน้อยปลูกบ่อยค่ะ นี่นี่นี่คือรุ่น อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่พาปลูกไปจะเป็นรุ่นต้นยาวๆนี่ค่ะ สูงๆนี่ นี่ค่ะ มันก็ยังล้มอยู่นะ แต่มันไม่หักค่ะ นี่ นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมีพายุเข้า เดี๋ยวมีลม เออไม่ใช่พายุค่ะ ขอไป เดี๋ยวมีฝนตกค่ะ ก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตเลย เพราะว่าถ้าฝนตก ต้นมันก็จะล้มๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็ลองไปดูแลแบบนี้ดูนะคะ ต้นกล้าผักชีเล็กๆ ที่ต้นยืดๆ ก็ เอาดินเอาปุ๋ยไปโรยโรย ตรงโคนนะคะ แต่อย่าหนามากเนาะ ให้มันพอมีที่ยึดพยุงเสร็จแล้วก็ให้รับแดดอ่อนๆค่ะ รับแดดอ่อนๆตลอดทั้งวันหรือครึ่งวัน
Belum, Mommy.
อู้เดเนียลอย่าไปนั่งทับผักแม่ครับ ค่ะ ก็วันนี้นำมาให้รับชมกันเท่านี้นะคะ พาดูแลผักชีต้นเล็กๆ ที่เพาะและต้นยืดๆค่ะ เนาะ แล้วก็ย้ายปลูกค่ะ นี่ นะ ก็รอดนะแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวพออีกสักพักหนึ่ง มันจะโตขึ้นมันจะยืนอีกนิดนึงค่ะ <laughs> เนาะ อะไรนี่ น่ารักจังเลย แรดิชค่ะ ปลูกน้อยปลูกบ่อยสโลแกน นี่ค่ะ นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บผักด้วยค่ะ วันนี้ได้ผักสลัดสวยๆ ผักชี อันนี้ผักชีเริ่มออกดอก อุ้ยเดี๋ยวกลับไปอัปเดตผักชีให้หน่อย นี่ค่ะ มาตรง มาอยู่ตรงต้นผักชีนะคะ ที่เคยพาดูแลไปค่ะ ดูแลผักชีให้ต้นใหญ่ อัปเดตนิดนึง นี่ค่ะ ที่ที่เห็นในกะละมังที่แม่บ้านเด็ด คือต้นนี้ที่มันเริ่มออกดอกเล็กๆ ไม่อยากไม่อยากเอาเมล็ดค่ะ ต้นนี้ต้นเดียวนะ แล้วก็นี่ค่ะ ทที่แรกว่าจะเอาเอากอนี้ด้วยค่ะ ไม่อยากให้ออกเมล็ด แต่ว่ามันสูงและก็เลยเอาปล่อยมันค่ะ นี่มาดูต้นที่เหลือไว้นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ นี่ผักชี สวยเนาะ ดอกผักชีก็สวย นี่ค่ะ ผักชีสวยๆเลยค่ะ ดอกมันสวยๆเนาะ นี่ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ